จริง เขียนสามัญชนในสังคมประชาธิปไตยเสร็จแล้ว 14 นาฬิกาเขาจะมีการแสดงปาฐกถาปรีดีพนมยงค์ประจำปี 2556 หัวข้อชีวประวัติของพลเมืองไทย กำเนิดพัฒนาการและอุปสรรคกับภารกิจในการปกป้องประชาธิปไตย 2475 จนถึงปัจจุบัน นะอันนี้ที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ตอนบ่าย
ครับ
2คือ
อันนี้วันที่
23 เหรอ
23 23ใช่ไหมฮะหรือ 24 24นะฮะ
24 24นะ
ครับ
ก็นี่ก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น
เป็นกิจกรรมนี่เป็นปีที่2ฮะปีที่แล้วเขาแต่งตัวทหารอย่างเงี้ยแล้วก็ไปยื่นจดหมายจำได้ไหมฮะไปยื่นจดหมายให้กองทัพ
อ๋อ อืมอืม
อ๋อ
ปีที่แล้วก็จะแต่งตัวแบบนี้แล้วก็
อันนั้นนักเรียนนะนักศึกษาใช่ไหมฮะ
แต่ปีที่แล้ว
เป็นกลุ่มเดียวกันนี่แหละฮะ
อ๋อ
ไปยื่นจดหมายให้กองทัพเพื่อให้กองทัพเคารพประชาธิปไตย
ใช่ใช่แล้วก็มีการแสดงมีเป็นตัวแทนพญาพหลใช่ไหมฮะก็แต่งตัวอย่างเงี้ยเป็นตัวแทนพญาพหลอ่านประกาศคณะราษฎรอะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นลักษณะนั้นนี่ก็เป็นคลิปประชาสัมพันธ์จริงๆมีฉบับเต็มกว่านี้
อืม อืม ครับ
แล้วฉบับเต็มก็จะพูดอะไรอยู่มีสีสันฮะ
ดูน่ากลัวฮะ
ดูตลก
นี่เป็นเหมือนแบบจะประกาศเป็นแบบ
คือใช่
ยึดอำนาจ
แต่ว่ามันเป็นคลิป PR ฮะ PR งานวันที่23 24
อ๋อ
ครับส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็เคลื่อนไหวอยู่เหมือนกัน
ครับ
คือ ประเทศไทยก็มีความหลากหลายนะฮะผมก็ชอบนะฮะคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะฮะ เขาบอกคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์เนี่ยเขาชุมนุมที่สนามหลวงกันอยู่ แล้วเขาเพิ่งไปยื่นหนังสือ ขอนายกพระราชทานนี่คือสิ่งที่คนเข้าใจว่านั่นคือสิ่งที่เขาทำ
อืมแต่ตอนหลังเขาชี้แจงไม่ใช่เหรอครับ
ว่าเขาออกมาชี้แจงว่าเขายื่นถวายฎีกา แต่ว่าเขาไม่ได้ขอนายกพระราชทาน นะฮะไม่มีเหตุผลในการขอนายกพระราชทาน ที่เราที่ขอไปนะฮะสิ่งที่เขารวบรวมรายชื่อประชาชน กันเนี่ยเป็นการทำตามขั้นตอนรัฐธรรมนูญประชาชนหวังพึ่งพระบารมี เห็นว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ใช้อำนาจอธิปไตยผ่าน3อำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการซึ่งประชาชนไปร่วมลงนามไม่ได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะขอนายกพระราชทาน แต่ว่า งั้นต้องการอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงเขาถวายฎีกาใช่ไหมฮะ
จุดยืนคืออะไร คุณชัยวัฒน์บอกว่าทางเครือข่ายตัดสินใจ ปักหลักชุมนุมที่สนามหลวงเพื่อ คัดค้านต่อเพื่อตราบใดที่บ้านเมืองยังไม่ลงตัวในกลไกรัฐธรรมนูญ นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ขอนายกพระราชทาน เขาแค่ ต้องการพึ่งพระบารมีในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง อันนี้น่าสนใจนะคือเหมือนกับว่าไม่ต้องเปลี่ยนนายกแต่ว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยผ่าน สามฝ่ายตุลาการฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารที่มีอยู่คุณชูวัฒน์มันยังไงฮะเนี่ย
ครับ
อืม
มันเป็นสูตรอีกสูตรใหม่ป่ะฮะ
statement ของเขามันคืออะไรฮะ
คือผมคิดว่าเขา คือ statement เนี่ยไม่
ผมไม่ค่อยฟัง
ฎีกาเฉยๆเขาบอกแล้วก็เขาก็ให้สัมภาษณ์สื่อว่าก่อนหน้านี้ไปยื่นกับ
แต่ฎีกาเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ตุลาการมาแล้ว
ครับ
ยื่นกับศาลมาแล้วขอให้ใช้อำนาจยับยั้งรัฐบาล
อ๋อเข้าใจละ
ยับยั้งการทำงานของรัฐบาล
คือเขาต้องการให้จัดการรัฐบาลภายใต้กลไกที่มีอยู่แต่พึ่งพระบารมี ในวิธีการนี้
ครับ
โอ้โหนี่คือดึง
ปัญหาคือว่า
คุณดึง
นั่นน่ะดิครับมันจะ
ประมุขประเทศลงมากับการเมืองเลย
ผมไม่เข้าใจข้อเสนอคือบอกว่าไม่เอามาตรา7แต่ว่าจะดึงพระบารมีให้มา
คือยิ่งกว่า
จัดการรัฐบาล
ไปกันใหญ่อะ
มันแปลว่าอะไรฮะอย่างเงี้ย
คือรูปธรรมก็คือนายกพระราชทานนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเวลา
หรือเอาใช้ศาลก็ได้ โอ้โห
ใช่ ใช่ก็คือยังไงก็ตามก็ต้องมีผู้นำอ่ะใครเป็นคนจะเป็นคณะผู้นำก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็คือ ก็จะต้องมีอะไรจัดการขึ้นมา คือพูดง่ายว่างานเนี่ยดึง ไม่ควรอ่ะ
ไม่อ่ะ
ไม่บังควรแน่นอน
ไม่ควร
แล้วก็ตอนนี้
แล้วคนเขาก็ประณามเยอะประชาธิปัตย์ก็ออกมาประณามนะว่าการ
ขนาดประชาธิปัตย์ซึ่งอดีต
ใช่
ในอดีตคุณอภิสิทธิ์เนี่ยตอนนั้นเห็น
ก็เรียกร้องมาตรา7
นะฮะนั่นคือที่มาของชื่อเล่นมาร์คมอเจ็ต คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ไม่รู้ไม่พูดว่าอย่างไรในเรื่องนี้แต่คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ย
ครับ
บอกว่า มาตรา7เนี่ยนะฮะเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่จะมีนายกพระราชทานตามมาตรา7ผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลกลุ่มต่างๆก็ไม่ควรออกมาขับไล่รัฐบาล แต่ควรปล่อยรัฐบาลอยู่บริหารประเทศต่อไปจนครบวาระประชาธิปัตย์ตอนนี้เขาเน้นการครบวาระนะ
ครับ
ครับ
เขาไม่ต้องการยุบสภานะ
ใช่
ครับ
เขาพร้อมถึงเวลาครบวาระ หากรัฐบาลอยู่ไปอีกนานเนี่ยก็ควรจะปล่อยเขาอยู่ตามหน้าที่ ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันลุกแก่อำนาจรวมถึงการ สมคบคิดความทำความชั่วอะไรเงี้ยรัฐบาลก็จะสะดุดขาตนเอง
ครับ
อันนี้คุณนิพิฏฐ์พูดแบบนักประชาธิปไตย
ก็ดีนะฮะอันนี้มาถูกทางนะครับอันนี้ประชาธิปัตย์ยุคที่คุณอี้ชนะการเลือกตั้งเริ่มมีความเชื่อมั่นในการเลือกตั้งและการแข่งขันแบบประชาธิปไตย
ใช่ ตามกฎกติกาเลย อืม
เอานี่ผมพูดด้วยความจริงใจจริงๆใช่ไหมฮะ
คือ อ๋อ
คือชนะการเลือกตั้งผู้ว่าชนะการเลือกตั้งซ่อมเนี่ย
ที่นี้ตรงนี้แปลว่าเพื่อไทยเนี่ยถอยให้คุณประชาธิปัตย์ชนะจะได้ลิ้มรสว่าประชาธิปัตย์ไอ้ประชาธิปไตยมันหอมหวาน
ประชาธิ โหนี่ลึกมากแต่ว่าผมคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่กล้ายุบสภาตอนนี้
อันนี้ชงจริง
ครับ
เดี๋ยวจะมีปรากฏการณ์อี้ชนะในเขตของ
ๆอืม
เพื่อไทยอีกในเขตอื่น
ครับ ครับโอ้แต่ข่าวลือยุบสภากระชอนเลยนะฮะ
เขาบอกว่า
ทำหุ้นตกไป40จุดเมื่อวาน
งงนะ
ข่าวลือยุบสภาหุ้นตกเนี่ยนะฮะ
แล้วมันไม่ได้มีมูลอะไรมันลือกันเฉยๆเลยนะฮะ
มันมั่วฮะ
คือมันมีเรื่องจำนำข้าวไงเขาคิดว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบ
รัฐบาลเขาไม่อยากยุบหรอก
ใช่แต่จำนำข้าวไม่
รัฐบาลเขาไม่กล้ายุบสภาหรอกเพิ่งแพ้อี้แทนคุณเนี่ย
แล้วผมก็ไม่เห็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลคนไหนเรียกร้องให้ยุบสภาด้วยนะเพราะรู้ว่ายุบรัฐบาลก็จะชนะเลือกตั้งต่อคือ
นี่พวกทุบหุ้นฮะ
อาจ จะแพ้ในคอตมแต่ว่าก็ชนะเหนืออีสานต่อไป
คือแต่เชื่อเถอะว่า เนี่ยแปลว่าคำพูดของฝ่ายค้าน คุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันมีผลจริงๆแล้วคนก็เชื่อจริงๆแล้วแนววิเคราะห์บางคนก็เชื่อว่ารัฐบาลต้องยุบสภาแน่
ครับ อืมใช่เพราะประชาธิปัตย์พูดมานาน
คือ ใช่แล้วก็
แต่ตอนนี้ยุคใหม่แล้วฮะคุณอี้บอกแล้วว่าไม่อยากให้ยุบสภา
ทั้งที่ ครับ
ต้องฟังคุณอี้เป็นหลักตอนนี้
ทั้งที่แนววิเคราะห์อะไรไม่มีทางที่จะยุบสภาได้เลยในช่วงนี้
ครับนี่แต่ว่า IBIS Manager ก็บอกลือ QE ยุติคือมั่วทั้งสองเรื่องนะ <laughs> คือไอ้ลือ QE ยุตินี่มันลือทุกเช้านะฮะทั้งในทั่วโลกอเมริกาญี่ปุ่นเมืองไทยลือ
ครับ
QE ยุติ
คือมันจะลือตอนเช้าแล้วพอกลางคืนก็มาดูข่าวในดาวโจนส์ว่าอาจจะมีการต่อ QE ต่อเป็นอย่างนี้มา 2-3 เดือนแล้วฮะดูกันอย่างเงี้ยทุกวัน
ยุบรัฐบาลหนีอะไรผมไม่รู้รัฐบาลคงไม่อยากเลือกตั้งฮะตอนนี้ฮะ
ครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้ที่ดาวโจนส์ก็บวกไป 100 กว่าจุด
คือไม่อยากชนะอีกฮะ
ไม่ผมรัฐบาลกลัวแพ้อี้แทนคุณว่ะ เขางงกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ดอนเมืองนะผมว่าเขาอึ้งไป
ไม่แต่เรื่องดอนเมืองยังไงก็ต้องแพ้เพราะว่าไม่มีมือทำงานกรุงเทพไงแล้วส่งคุณแซมซึ่งก็ไม่ได้ลงพื้นที่มาก่อนมาลงอย่างเงี้ย
ไม่ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลทำใจแล้วฮะกรุงเทพแพ้แน่
เฮ้ยแต่เป็นรัฐบาลคิดอย่างนี้ไม่ได้ฮะต้องมั่นใจว่าจะชนะประชาธิปัตย์ก็เหมือนกันมันต้องมั่นใจว่ามีสิทธิชนะการเลือกตั้งทั่วประเทศได้
เห็นด้วย
นะครับ
ใช่
ครับนะฮะมี เรื่องนี้น่าสนใจครับผมไม่รู้ยังไงแต่ว่าดร.โกร่งเนี่ยอาจารย์โกร่งมีบทความเขียนอยู่ในประชาชาติเป็นประจำใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
คนเดินตรอก
อืม
แต่มาใหม่ฮะประชาชาติมาใหม่ฮะเกมยกใหม่คลังธปท.เนี่ยนับถอยหลังโกร่งพ้นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ
อ้าว
อะไรกันเนี่ย
หรือเขาจะอาจารย์กรงมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังหรือพาณิชย์หรือเปล่าฮะ
โอ้โห
ให้มาดูเรื่องจำนำข้าว
อย่าปล่อยข่าวในรายการนี้นะฮะเดี๋ยวเป็นประเด็นขึ้นมา
ไม่แต่ผมเชียร์อาจารย์กรงนะฮะ
ก็ถ้าจะมาก็คงมานานแล้วล่ะฮะอาจารย์โกร ก็คง
แต่
ใช่ฮะ
ดึงมานานแล้วล่ะฮะ
ว่าเป็นมือเศรษฐกิจที่น่าจะดีที่สุดมือหนึ่งในทีมงานที่รัฐบาลชุดนี้มีนะฮะมีอาจารย์กรงอาจารย์โอฬารชัยประวัติคนพวกนี้ควรจะถูกเอามาเป็น
ครับ
ตำแหน่งบริหารนโยบาย
ผมกำลังงงว่าทำไมมันมีเกมยกใหม่อะไรกันนักหนาเนี่ยแล้วก็ให้ดูนิดเดียวนะฮะมีศูนย์ลุมไนท์บาซาอาจารย์ศิโรตม์ตามอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับเนี่ยเรื่องนี้ผมก็น่าสนใจนะคือ
เดี๋ยวนิดเดียวเขาบอกนิดเดียว
ครับ
สหพัฒน์นารายณ์ไมเนอร์เนี่ยสิงห์เนี่ย
ครับ
ชิงดำ
อืม
4บริษัทจะได้ศูนย์ลุมไนท์บาซา
ครับ
นะฮะก็ลองอ่านดูแล้วกันนะฮะ
ครับโหแต่เรื่องนี้สนุกนะเพราะว่า
มีใครเป็นเจ้าของโรงแรมไหมฮะ
เจ้าของโรงแรม
เขาทำไมเนอร์ฮะไมเนอร์ทำโรงแรม
คงไม่ใช่ที่คุณเฉลิมอ้างนะฮะ
ไมเนอร์ทำ อ๋อไม่ใช่ ผมงงไอ้เรื่องนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นใครก็ดูอยู่ไม่เห็นมีใคร
ผมยังเดาไม่ถูกเหมือนกัน
แต่เรื่องสวนลุมไนท์บาซ่าเนี่ยน่าสนใจนะคือสัก
เป็นเจ้าของ
2-3 สัปดาห์ก่อนมันมีข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งไม่มีใครเล่นเลยนะมติชนฉบับเดียวที่เล่นคือมีกลุ่มชุมชนในกทมเนี่ยเขาไปยื่นหนังสือถึงสำนักงานทรัพย์สินนะครับคือที่สวนลุมไนท์บาซ่าเนี่ยที่ประมาณ88ไร่
ครับ
นะครับมูลค่าระดับหลายหมื่นล้าน
ครับ
20,000 ล้านเห็นจะได้นะครับ มีกลุ่มชุมชนกลุ่มชาวบ้านเนี่ยไปยื่นหนังสือถึงทรัพย์สินว่าอยากให้สำนักงานทรัพย์สินเนี่ยพิจารณาว่าจะเอาที่ดินแปลงนี้เนี่ยมาทำเพื่อสาธารณประโยชน์ได้ยังไงอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่ผมน่าสนใจเพราะว่าในด้านหนึ่งเรามีการเรียกร้องให้มักกะสันซึ่งเป็นที่การรถไฟเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมขณะที่อีกด้านหนึ่งเราเริ่มมีกลุ่มชาวบ้านในกรุงเทพเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเป็นกลุ่มเล็กแน่
ฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าคนที่สนใจเรื่องพื้นที่ในเมืองเนี่ยมันน้อยแล้วเป็นเรื่องที่ทรัพย์สินด้วย
ครับ
นะครับ
คืออันนี้สำหรับคุณชูวัฒน์อาจจะเลือกยากนิดหนึ่งเพราะคุณต้องเลือกระหว่างพื้นที่ของทรัพย์สินที่รักษาไว้เฉยๆ
ครับ
กับการเอาไปทำเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งหมดเลย เป็นสวนสาธารณะทั้งหมดเลยเนี่ย
เพราะบังเอิญตอนการรถไฟคุณช่วยไปเชียร์ให้การรถไฟเอาที่ทำอีกแบบไง
คุณชูวัฒน์ทำใจยากนิดนึงนะ
ครับ คือผมก็ไม่คือ
คือถ้าเชียร์ตอน
ตรงนั้นมีสวนแล้ว ตรงนั้นมีสวนแล้วยืนยันผมไม่คิด
ตรงนั้นมี
สวนลุมพินี
ว่าที่ ดินนั้นนะควรจะสร้างเป็นอะไรบางอย่าง
แปลว่าที่ก็เห็นด้วยว่าที่สวนลุมไม่ควรเอามาทำเป็นสวนสาธารณะแต่ควรเอาไปทำห้างเหมือนกัน
ไม่ฮะมันเป็นสวนอยู่แล้ว
ไม่ใช่สวน
คุณจะต้องไม่ลงทุนเพิ่มทำไม
ลุมในบาซ่าไม่ใช่สวนฮะ
สวนลุมไนท์บาซ่าเขาเป็นที่เอกชนนะฮะใช่ไหมฮะก็ไปประมูล
ที่
สวนสาธารณะสวนสาธารณะเนี่ยมีอยู่แล้ว
ทำอะไรก็ทำ
แต่ว่ามีคนเขาเรียกร้องว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยน่าจะเอาที่ตรงสวนลุมในบาซ่าเนี่ยซึ่งใหญ่มากเนี่ยมาเป็นตัวอย่างในการที่เห็นว่าสำนักงานทรัพย์สินซึ่งเป็น
สวนลุมพินี
landlord แลนด์ใหญ่ของกรุงเทพเนี่ยพร้อมจะทำที่เพื่อสาธารณประโยชน์ได้
ครับผมเชิญอาจารย์ศิโรตม์ไปเรียกร้องเรื่องนี้ด้วยแล้วกันผม
คือ ไม่
ไม่มีชาวบ้านเขาเรียกร้อง
อาจจะไม่ไปด้วย
ผมคิดว่าอย่างนี้ว่าอาคาร
ไม่ใช่ผม อืม
ธุรกิจต่างๆเนี่ยควรจะมีพื้นที่ 20% สำหรับสาธารณประโยชน์อยู่แล้วเช่นคุณจะต้องมีลานกว้างให้คนเข้าไปนั่งเล่นได้
อืม
ฮะ
อันนี้มันควรจะอยู่ในบรรจุอยู่ในอาคารทุกอาคาร
มันไม่มีนี่ฮะ
หรือสถานสิ่งก่อสร้างจริงๆมันมีการ15 เมตรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่ามันน้อยไปแต่มันไม่ได้ถึงขนาดว่าที่ตรงไหนว่างทำสวนที่ตรงไหนว่างทำสวน
ครับ อืม
เกินไป
อืม
เกินไปนะฮะแล้วก็แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย ผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้สักคนนะฮะสิ่งที่
คงอย่างนั้นนะฮะ
คิดอยู่เนี่ยคือในที่สุดมันก็จะมี
การรถไฟก็ไม่ให้ทรัพย์สินก็ไม่ให้อะ
บริษัทใหญ่ๆไปทำห้างหรือทำคอนโด
ครับ
hotel อะไรขึ้นมา
ครับ ผมก็ยินดีฮะ
ก็ ในมุมหนึ่งก็ไม่รู้จะเถียงว่าทำไมนะฮะจริงๆแล้ว
ครับ ยังไงจังหวัด
สิ่งที่
อะไรไม่ได้เลย
ในประเทศนี้ยังไงห้างกับโรงแรมก็ใหญ่ที่สุดนะฮะ
อะไรมันจะเกิดก็เกิดพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีต่างประเทศอยู่หลายเรื่องเหมือนกันฮะ
ครับ
มาเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับคุณชูวัฒน์ครับมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสินค้า OTOP ใช่ไหมฮะ
ครับ แอนเทน่าช็อป เป็นร้านค้าปลีกและค้าส่งของญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่ นะฮะก็ สำหรับ ประเภทสินค้าโอท็อปของญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นตัวแบบของโลกแล้วเราก็ไปเอาของเขามา
ครับ
ทีนี้คือเขาก็จะมาเริ่มมาลงทุนในประเทศไทย
ฮะ
เพื่อจะขายสินค้าโอท็อปและเอาสินค้าโอท็อปเราไปขายที่นู่นเพราะฉะนั้นก็จะเราต่อไปเนี่ยเราจะเจอร้านค้าปลีก แบบแอนเทน่าช็อปแบบ ผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือน
ขาย
อีออนเหมือนแม็กแวลูหรือแบบไหนเพราะแม็กแวลูเนี่ยก็มีสินค้าโอท็อปบางชนิดเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้คือนี่จะเป็นร้านค้าปลีกรายใหม่ที่เข้ามาแต่เป็นขายสินค้าเฉพาะโอท็อปเลย
แล้วเป็นใครจะเป็นเจ้าของตัวร้าน
ญี่ปุ่นฮะเป็นธุรกิจเข้ามาเป็นเหมือนกับธุรกิจค้าปลีกเหมือนเซเว่นเหมือนแฟมิลี่มาร์ท
อ๋อญี่ปุ่นจะเข้ามาช่วย อ๋อ ฮะ
อ๋อ
แต่ว่าจะขายสินค้าเฉพาะโอท็อปซึ่ง
เฉพาะโอท็อปของไทยเหรอฮะ
ของญี่ปุ่นด้วยคือเขาจะของญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็ให้ไอ้สสวฮะ
อ๋อ ครับ
สำนักงานส่งเสริมธุรกิจ SME เนี่ย
ครับ
เข้ามาคัดเลือกสินค้าให้เราให้เขา
เออดี
คือพูดง่ายๆว่ามันก็เป็นสินค้าโอท็อปของญี่ปุ่นแล้วก็ของทั่วโลกแล้วรวมทั้งของไทยแล้วก็จะเอาของไทยเนี่ยไปขายที่ญี่ปุ่นด้วยนี่ก็คือ
น่าสนใจ
เป็นข่าวเล็กๆใน
ครับ
หน้าธุรกิจของ ASTV นะก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังว่า
เพราะแต่เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ
ใช่มันจะเป็นยังไงต่อเพราะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นราคาคุยหรือเปล่า
เพราะว่าของไทยเนี่ยของดี คนส่วนใหญ่ก็มั่นใจ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะไปมี
ใช่
distribution
ใช่
ที่จะส่งไปถึงมือผู้บริโภคหรือเปล่า
ใช่และที่สำคัญคือเราก็จะได้เรียนรู้ว่าไอโอท็อปของญี่ปุ่นเนี่ยที่มันเจ๋งเนี่ยมันเจ๋งเพราะอะไร
แบบอย่างเงี้ย อืม
เราได้แต่รู้ว่ามันเจ๋ง
ครับ
ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่ามันเจ๋งเพราะอะไรแล้วมันดีเพราะอะไรแพ็กเกจมันสวยยังไงหรือว่าเนื้อมันปรุงรสหรืออะไรยังไงเนี่ยมันก็จะได้แลกเปลี่ยนกัน
อืม
จะได้